สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้คือดวงรายสัปดาห์ 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานะ 7 วันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะ คลิปนี้จะเป็นแบบ random นะจ๊ะเอาวิจารณ์นะ <laughs> ถ้าคุณเจอคลิปนี้แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างตรงกันถึงทำให้คุณเจอคลิปนี้ เริ่มต้นหมอจะ random ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นคลิปตามวันเกิดนะ หลังจากที่คุณดู random แล้วนะคือต้องบอกว่าถ้าคุณเจอคลิปนี้ให้คุณดูไปเลย แสดงว่ามันมีพลังงานของคุณอยู่คุณถึงได้เจอคลิป random นี้นะคะ หลังจากนั้นไปดูดวงเช็คตามวันเกิดของตัวเองอีกทีหนึ่งนะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมที่คุณควรจะต้องรู้เกี่ยวเรื่องของข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้น ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาบ้างอ่ะสับสดๆดูพลังงานกันค่ะว่า 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานะคะ จะเป็นอย่างไรใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ จะไปดูแต่วันเกิดก็ได้ แต่แนะนำให้ดูเพราะแสดงว่าพลังงานของคุณมันอาจจะจูนกันติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้คุณอยากจะให้คุณได้รับรู้พลังงานของคุณในช่วง 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานี้นั่นเองเนาะโอ้โห ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อย โอ้ บรรพบุรุษก็ ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบอุ้ยตายแล้วนะ ต้องบอกเลยภัยอันตรายนะจะถูกคลี่คลายหรือถูกปัดเป่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้อง คุ้มครองดูแลขจัดปัดเป่าภัยอันตรายและสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณค่ะโอ้ชีวิตมีทางเลือกมีช้อย นะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่จะสื่อสารได้ ชีวิตจะดีกว่าเดิมนะโอ้นะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาดีกว่าเดิม นะ ดีกว่าในรอบด้านดวงชะตาแบบลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใจปะเพราะฉะนั้นแล้วดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีรอบด้านทั้งในเรื่องของการงานการงานจะดีกว่าเดิมการเงินจะดีกว่าเดิมโชคลาภอาจจะมีมากกว่าเดิมความรักก็ต้องบอกเลยว่าจะมีความรักที่สดใสกว่าเดิมนั่นเองโอ้นะ คือดวงดีกว่าเดิมมาพูดง่ายๆนะคะมีเซอร์ไพรส์ดีๆมีข่าวดีมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยอย่างแน่นอนดูเหมือนจะมีโชคลาภนะมีโชคดีนะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลาสัปดาห์นี้นั่นเอง นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมโอ้โห ธาตุไฟมาแล้วช่วงนี้นะขาขึ้นของชีวิตของคุณดวงเปิดฟ้าเปิดนะดูเหมือนกับว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหรือมีโอกาสที่จะมีโชคดีมีข่าวดีเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณอย่างแน่นอนอะไรที่เคยผิดที่ผิดทางต้องบอกเลยตอนนี้จะถูกที่ถูกทางแล้วนะจ๊ะ สุดท้ายขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอุ้ยตายแล้ว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีจะเหมือนมีคนคอยปกป้องคุ้มครองดูแลป้องกันป้องภัยนะขออีกสักใบแล้วกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรดูมีคนคุ้มครองป้องกันป้องภัยจริงๆนะในช่วงสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่า คุณจะรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะอยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะใครที่คิดร้ายใครที่คิดไม่ดีศัตรูคู่แข่งจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยอ่ะขออีกสักหนึ่งใบค่ะนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเนี้ยดูจากพลังงานตรงเนี้ยอู้ตายแล้วนะดวงชะตาชีวิตจะดีดีจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่ไม่ดีต้องบอกเลยถูกขจัดปัดเป่าออกไปทั้งหมดและจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะ partner ที่ดีหุ้นส่วนที่ดีลูกค้าที่ดีนะเพื่อนร่วมงานที่ดีและคู่ครองที่ดีนะจะเกิดในดวงชะตาชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอะไรที่ไม่ดีมันหมดสิ้นไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะดวงชะตาเปลี่ยนใหม่ไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีรอบด้านดีกว่าเดิมทั้งในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภโชคดีและเรื่องของการมีความรักที่ดีนั่นเองโอ้ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะจบจากการแรนดอมมาแล้วที่นี้มาดูตามวันเดือนปีเกิดกันอีกสักทีหนึ่งนะจะได้รู้ว่าแต่ละลัคนาแต่ละวันเกิดนะจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเริ่มต้นนะวันเกิดแรกเลยก็คือวันคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะสัปดาห์วันที่ 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานะ7วันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างสัปดาห์นี้ขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะโอ้โห ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์มาเต็มนะอุ้ยตายแล้วนี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาเปิดนะ ดวงชะตาลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ทำงานดีอะไรที่ไม่ดีหมดสิ้นไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเจ้ากรรมนายเวรให้อภัยและดวงชะตาสดใสกว่าเดิมนะจ๊ะ นั่นหมายความว่าหากเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจต้องบอกเลยนาทีนี้ของคุณขาขึ้นแล้วนะจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตอย่างแน่นอนการเงินการทองที่เคยติดขัดจะดีขึ้นความรักนะที่อาจจะเคยมันไม่เป็นไปดังใจอะไรบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนกับว่าเสน่ห์ของคุณเจิดจ้าจนทำให้ดวงชะตาความรักของคุณดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีความรัก ที่ชุ่มชื่นนะสดชื่นสดใสมีโอกาสว่าจะมีความรักดีๆนะแล้วก็เบิกบานในหัวใจมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาความรักจะสดใสและเสน่ห์ก็จะมาออร่าก็จะมีโอ้นะ มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่ทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจอะไรต่างๆนะคะแล้วส่งผลให้ความรักดีด้วยเสน่ห์จะมาออร่าจะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานดีมากดวงเปิดฟ้าเปิดนะจะได้ เป็นดวงชะตาที่เปิดรับทิศทางความสุขความสำเร็จความสมหวังในรอบทิศทางทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักความสัมพันธ์นั่นเองโอ้นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่คนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างนะคะอาทิตย์จันทร์ถูกต้องนะวันจันทร์มาดูกันว่าสัปดาห์นี้28กรกฎาคมถึง3สิงหาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้ พลังบุญนะ คนที่เกิดในวันจันทร์พลังบุญแต้มบุญสูงมากว้ายตายแล้ว นี่คนที่เกิดในวันจันทร์ 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาต้องบอกเลยผลบุญจะนำพาความร่ำรวยเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณนะโอ้ย จะรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองจะมีโชคดีจะมีโชคลาภนะ เงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาต้องบอกเลยผลบุญจะนำพาความร่ำรวยเข้าสู่ดวงชะตาชีวิต ผลบุญจะนำพาเงินทองหลั่งไหลไหลมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตโอ้ยต้องบอกเลยถึงนาทีของคุณแล้วถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้ร่ำได้รวยนะมีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงสัปดาห์นี้ดวงชะตาของคุณจะดีนะจากแต้มบุญหรือผลบุญของคุณแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงแต้มบุญดีพลังบุญแรงมากๆนะบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะทำให้คุณมีโชคดีและมีโชคลาภนะเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาทำงานหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะโอกาสทางการเงินจะเข้ารัวๆนะและมีโชคลาภมีลาภลอยด้วยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็จะได้นะจ๊ะโอ้เนาะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะได้เจอคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือกันส่งเสริมกันทำให้มีความร่ำมีความรวยโอ้เนาะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เตรียมตัวให้ดีดวงชะตาดีมีร่ำรวยโอ้เนาะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่คนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างมาดูกันว่า28กรกฎาคมถึง3สิงหาดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะคนที่เกิดในวันอังคารขอดูพลังงานหน่อยจ้ะอุ้ยตายแล้ว เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่อย่างแน่นอนขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยคนที่เกิดในวันอังคารโอ้โหโดดเด่นขึ้นมาเลยนะ โอเคสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานอุ้ยตายแล้ว ถึงที่ของคุณแล้วนะคนที่เกิดในวันอังคาร 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาต้องบอกเลยว่าคุณจะมีดวงชะตาชีวิตที่เปลี่ยนผ่านจากจุดเก่าๆนะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปสู่จุดใหม่ที่ต้องบอกเลยโดดเด่นและโด่งดังมากยิ่งขึ้นค่ะโอ้นะ ดวงชะตายิ่งใหญ่แล้วนะจากจุดนี้นะหากเป็นในเรื่องของการงานต้องบอกเลยคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าหรือหางานอยู่คุณได้งานที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะแล้วในเรื่องของธุรกิจนะต้องบอกเลยมีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสปังมีโอกาสรุ่งมีโอกาสเรืองมีโอกาสโรจน์นะโอ้เข้าใจปะ การเงินการทองมีโอกาสที่จะปิดหนี้ได้นะ หรืออาจจะจบหนี้ได้เคลียร์หนี้ได้นะหนี้สินจะจบไปมันเหมือนกับว่าคุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพเคราะห์เสนียดจัญไรหมดไปดวงชะตาจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะหากเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์คุณอาจจะได้คู่ที่มาอุดหนุนส่งเสริมกันดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีพลังเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะคะทำให้คุณมีความโดดเด่นเป็นที่รักเป็นที่สนใจเป็นคนที่ใครๆต่างก็อยากจะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้หรืออยากจะเข้าใกล้คุณนั่นเองว้าว เพราะนั้นสัปดาห์นี้เตรียมตัวได้เลยคุณจะโดดเด่นจะปังปุริเย่วัตนาเบโอโกะนะจะมีอำนาจมีวาสนามีบารมีที่ดีดวงชะตาจะสดใสนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณได้เฉิดฉายนะหรือเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนนะจ๊ะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพุธมาดูกันสิว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรเนาะในวัน สัปดาห์วันที่ 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานะคนที่เกิดในวันพุธขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันพุธโอ้ ดูจะมีทางเลือกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณเนาะ จะมีโอกาสเข้ามา จะมีโอกาสเข้ามา ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย คนที่เกิดในวันพุธ ขออีกสักใบแล้วกันค่ะเพื่อความชัดเจน สุดท้ายค่ะโอเคโอเค ปรบมือนิดหนึ่ง คนที่เกิดในวันพุธนะต้องบอกเลยว่า สัปดาห์นี้นะ28ถึง3กรกฎาคมสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคนที่เกิดในวันพุธ สัปดาห์นี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณ28กรกฎาคมถึง3สิงหาคนที่เกิดในวันพุธคุณจะมีโชคดีมีโอกาสดีๆบางอย่างเข้ามาให้คุณได้เลือกนะ หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณได้เจิดจรัสหรือเจิดจ้านะคุณจะมีช้อยมีทางเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต คนที่เกิดในวันพุธนะสัปดาห์นี้ 28 ถึง 3 กรกฎาคมต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเซนส์มีโอกาสดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณขอให้มีสติให้ดีเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูจะมีช้อยมีทางเลือกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะดูเหมือนกับว่าอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรืออาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคุณอาจจะถ้าเป็นในเรื่องของการงานคุณน่าจะได้รับโอกาสใหม่ๆโอกาสครั้งสำคัญอะไรบางอย่างโอกาสใหญ่ๆในชีวิตถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจอาจจะมีลูกค้าลูกหาที่ เข้ามาค่อนข้างมากนะหากเป็นในเรื่องของการเงินนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่จะ ได้รับโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามาก็ได้ส่วนถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักคุณจะมีช้อยทางเลือกค่อนข้างเยอะต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดในวันพุธนะสัปดาห์นี้28กรกฎาคมถึง3สิงหาจะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีช้อยมีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่ๆมีโอกาสใหญ่ๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณให้คุณได้เลือกนะคะ ดวงชะตาชีวิตของคุณจะเป็นผู้ที่มีโอกาสผู้ที่ได้รับโอกาสนะ ค่อนข้างมากมายเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะทำงานคุณจะได้รับโอกาสดีๆเยอะมากนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการงานการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภด้วยนะมันเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือคุณอาจจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษที่ค่อนข้างรุนแรงนะซึ่งคุณจะต้องตั้งสติให้ดีเพราะคุณอาจจะได้รับโชคดีหรือมีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยนะยิ่งคุณมีสติที่ดี มี ความมั่นคง ทางจิตใจคุณอาจจะได้รับรู้โชคลาภหรือได้มีเซนส์มีโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณได้รับโชคลาภอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้คือช่วงนี้ต้องบอกขาขึ้นของคุณจะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะทำงานดีมีโอกาสดีๆมีโชคดีมีโชคลาภเข้ามามีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ ตั้งสติให้ดีและมีความมั่นคงทางจิตใจนะคะหรือสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากพอนะมีความมั่นใจทาง มีความมั่นคงเนาะทางจิตใจมากพอต้องบอกเลยคุณอาจจะมีโชคลาภดีๆมีโอกาสดีๆนะหรืออาจจะได้รับโอกาสดีๆค่อนข้างมากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้โดดเด่นนะหรือว่ามีความ สง่างามมีความสดใสนะคะ ดวงชะตาชีวิตของคุณจะค่อนข้างที่จะสว่างไสวเฉิดฉายในช่วงเวลานี้นั่นเองโอ้นะ อย่างที่บอกไปงานอาจจะได้โอกาสดีๆถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจอาจจะมีลูกค้าเยอะนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยอาจจะมีโชคลาภอะไรบางอย่างก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสดีๆทางการเงินเพิ่มเติมส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่ามีคนชื่นชอบเยอะอาจจะมีคนหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณค่อนข้างมากเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ เอาปรบมือ <laughs> ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมาดูกันว่า 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างอ่ะขอดูพลังงานหน่อยเดี๋ยวขอสับสดๆกันนิดนึงนะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างโอ้โหใบแรกมามีคนดูแลเลย ใบแรกก็มีคนดูแลแล้วนึกออกปะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรโอ้โห สัปดาห์นี้มีคนดูแลปกป้องแน่นอนอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบ โอ้โหชัดเจนมาก ศัตรูพ่าย โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี 28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานี้ดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาที่โคตรโชคดีจะมีคนคอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยโอ้นะ ดวงชะตาของคุณจะมีโชคลาภมีโชคดีคือต้องบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานหากมีศัตรูคู่แข่งจะมีคนคอยปัดเป่าคอยจัดการคอย แก้ไขคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆนะคะหากมีศัตรูคู่แข่งในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยศัตรูคู่แข่งจะแพ้ภัยไปเองคือเป็นดวงของผู้ชนะนะเป็นดวงของผู้ที่มีคนคอยคุ้มครองปกป้องดูแลนะคะ ศัตรูคู่แข่งจะแพ้ภัยไปเองใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ใครคิดรังแกจะแพ้พ่ายใครคิดไม่ดีจะวอดวายใครคิดที่ จะทำลายต้องบอกเลยเขาจะมาลายไปเองนึกออกปะ การเงินการทองจะดีนะดูเหมือนกับว่าหากช่วงที่ผ่านมาติดขัดต้องบอกเลยช่วงนี้สัปดาห์นี้จะมีรางวีรางวัลมีโชคดีมีโชคลาภมาให้อุ่นใจโอ้นะ มาช่วยเหลือมาเยียวยามาเติมหัวใจทำให้การเงินของคุณจะดีขึ้นจะมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาโอ้ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักหากช่วงที่ผ่านมาเจอคนที่ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยถูกอกถูกใจสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยใครที่ไม่ดีใครที่ไม่ใช่ใครที่เข้ามาในชีวิตแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเท่าไหร่เขาจะหายไปเองแล้วจะเปิดรับ คนดีๆเข้ามาจะมีคนมาเยียวยาหัวใจคุณคุณจะได้เจอความรักที่ดีความรักที่ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณสดใสจะมีคนที่มาเยียวยาหัวใจจะได้เจอคนใหม่ๆหรือมีความรักที่สดใสมากกว่าเดิมนั่นเองโอ้นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะ28 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานะ7วันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้โหดวงชะตาเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เพราะชีวิตคือชีวิต ดูจากพลังงานตรงนี้จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เกิดในวันศุกร์ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่คุณรู้อะไรมา28 กรกฎาคมถึง3 สิงหาดวงชะตาของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางละโอ้ ผ่านอะไรมาเยอะมากเจอประสบการณ์ชีวิตเยอะมากเจอปัญหาอุปสรรคก็เยอะมากแต่สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่โอเคขึ้นแล้วหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรจบไปสักทีดวงชะตาชีวิตของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางการงานหางานอยู่คุณอาจจะได้งานที่ถูกต้องถูกใจนะ ถ้าทำงานอยู่นะก่อนหน้านี้ติดขัดปัญหาอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้นะจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นการงานจะดีขึ้นการงานจะเข้าที่เข้าทางธุรกิจที่เคยติดติดขัดขัดมีปัญหาอุปสรรคนะดูยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสัปดาห์นี้จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะอาจจะมีติดขัดบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาสัปดาห์นี้เข้าที่เข้าทางแล้วนะหรืออาจจะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาให้กับคุณเพิ่มเติมก็ได้นะหรือในเรื่องของความรักหากช่วงที่ผ่านมาความรักมันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เลยมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายกายไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่สัปดาห์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะหากคุณสนใจใครอยู่แอบชอบใครอยู่เขาไม่ชอบสักทีสัปดาห์นี้อาจจะเหมือนมีคนจับที่จับทางจับที่จับทางนะสร้างโอกาสให้คุณได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้หากสถานะไม่ชัดเจนอาจจะมีการคลี่คลายปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะหรือดวงชะตามันเปิดทำให้ดวงชะตาของคุณอาจจะเริ่มเห็นความชัดเจนอะไรบางอย่างมากขึ้นก็ได้ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันอยู่แล้วทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆกันอาจจะมีโอกาสปรับจูนทำความเข้าใจกันนะคะ หรือถ้าเกิดว่า คบหากันอยู่แล้วนะคะมันช่วงเวลานี้เนาะมันเหมือนกับว่าอาจจะเริ่มเข้าที่เข้าทางในหลายๆเรื่องนะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นทำให้ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์มันเข้าที่เข้าทางถูกทิศถูกทางนะแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่ แฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนั่นเองโอ้นะ ใครรับทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ปรบมือ สุดท้ายแล้วค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์มาดูกันว่า28กรกฎาคมถึง3สิงหาดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างเนาะคนที่เกิดในวันเสาร์ขอดูพลังงานหน่อยจ้า โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาโอ้โห แบกรับหลายอย่างเหมือนกันนะคนที่เกิดในวันเสาร์ขอดูพลังงานหน่อยโอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะช่วงที่ผ่านมาคนที่เกิดในวันเสาร์ ช่วงที่ผ่านมานะคนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยใช่ไหมแต่ต้องบอกเลยว่า28กรกฎาคมถึง3สิงหาในดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ใหม่นะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาจะสดใสนะจะได้ยกภูเขาออกจากอกอ่ะนึกออกปะ คนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยมามากเลยอ่ะแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเดอะแบกนะคะทำทุกอย่างเหนื่อยหลายเรื่องนะติดติดขัดมีปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างแบกรับทุกเรื่องแบกรับปัญหาแบกรับอุปสรรคหลายแบกรับความรู้สึกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจแต่ต้องบอกเลย28กรกฎาคมถึง3สิงหานี้ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะจะมีโอกาสที่ ดวงชะตาชีวิตจะสดใสขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วนะดีใจด้วยนะจ๊ะโอ้นะ หากเป็นในเรื่องของการงานที่แบกรับเยอะเหลือเกินนะคะหรืออาจจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องแบกรับดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้อาจจะจัดสรรได้แล้วนะดูเหมือนกับว่ามีคนมาช่วยมีคนมาบรรเทาความหนักหนาของคุณแล้วหรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจเนาะนะคะแล้วแบกรับปัญหาอุปสรรคไว้เยอะแยะมากมายดูเหมือนมันจะเริ่มคลี่คลายมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะหากคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะก็ต้องบอกเลยคุณอาจจะได้รับโอกาสทางการเงินใหม่ๆมีโอกาสดีๆมีโชคลาภนะหรือมีโอกาสดีๆทางการเงินบางอย่างทำให้คุณอาจจะรู้สึกหายใจหอยคอได้สักทีนะโปร่งโล่งสบายใจสักทีในเรื่องของการเงินการเงินจะเข้าที่เข้าทางทำให้ชีวิตของคุณเบิกบานมากขึ้นหากเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกหนักอกหนักใจอึดอัดใจอะไรบางอย่างตอนนี้ดวงชะตามันเปิดแล้วเสน่ห์ของคุณจะมาออร่าของคุณจะมีนะจะทำให้คุณอาจจะเป็นผู้คุมเกมนะหรือสามารถ เป็นคนที่ถือไพ่เหนือความสัมพันธ์หนีไปได้นะทำให้อาจจะมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะแล้วก็ทำให้ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นอบอุ่นหัวใจมากขึ้นสบายอกสบายใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นนะหางานก็จะได้งานทำงานอยู่ก็จะคลี่คลายปัญหาอุปสรรคลงไปนะธุรกิจที่เคยมีปัญหาก็อาจจะคลี่คลายไปทำให้มันความ การงานธุรกิจอะไรต่างๆมันดีขึ้นนะคะการเงินการทองที่ติดขัดก็อาจจะได้ทุเลาเบาบางลงไปนะเหมือนยกภูเขาออกจากอกอาจจะมีโชคลาภมีโชคดีมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาเพิ่มเติมนะส่วนในเรื่องของความรักที่เคยหนักอกหนักใจก็อาจจะคลี่คลายเพราะเสน่ห์ของเรามันบานสะพรั่งในช่วงเวลานี้ก็อาจจะทำให้ดวงชะตาความรักที่มีมันอาจจะเริ่มสดใสแล้วก็มีอะไรให้ชุ่มชื่นหัวใจมากขึ้นนั่นเองโอ้นะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ จบครบถ้วนนะคะทั้งแรนดอมแล้วก็วันเกิดทั้ง7วันเกิดด้วยกันใครอยู่วันเกิดไหนบ้างดวงชะตาเป็นเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้เนาะแล้วก็รับคำทำนายดีๆกันไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย